สาเหตุ Bank run ที่ Silicon Valley Bank นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าธนาคารอย่าง Silicon Valley Bank อ่ะเจ๊งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สาเหตุมันไม่ใช่เรื่องความผิดพลาดของเรื่องเงินแต่อย่างเดียวนะครับ แต่มาจาก สาม เรื่องนี้เนาะอ่ะหนึ่งนะครับ ธนาคารเอาเงินของเราไปลงทุนผิดพลาดในพันธบัตร พอดอกเบี้ยขึ้นราคาก็ตกอ่าคือในช่วงนั้นน่ะ Silicon Valley Bank เขาอ่ะได้เอาอ่าเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนาะแล้วเผอิญว่าเฟดอ่ะธนาคารกลางสหรัฐอ่ะทำการประกาศปราบเงินเฟ้อ เลยทำให้ราคาพันธบัตรของอ่า Silicon Valley Bank อ่ะมันตกนะครับผมเนาะอ่าเนี่ยครับเป็นหนึ่งในสาเหตุสองลูกค้าส่วนใหญ่ของ Silicon Valley Bank อ่ะพอเป็นสายเทคโนโลยีเนาะพอเศรษฐกิจแย่ปุ๊บอ่ะพวกบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ต้องการใช้เงินนะครับผมเนาะก็เลยแห่กันไปถอนเงินพร้อมๆกันอีกนะก็จะมีเรื่องของ DeFi เรื่องของ Stablecoin ยู เอส ดี ซี นะครับผมอ่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมเนาะอ่าแล้วสุดท้ายนี้คือก็คือเรื่องของ Twitter นะครับผมเนาะคือพอมันเกิดเหตุการณ์ปุ๊บคนก็ปล่อยข่าวกันอะไรกันทุกคนก็แห่ถอนเงินกันนะครับผมเนาะจนทำให้ธนาคารเงินหมดนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมขอฝากบทเรียนไว้นะครับเนาะในยุคของดิจิตอลเนี่ยนะครับผมความเชื่อมั่นอ่ะสามารถหายได้ในพริบตานะครับผมอ่างั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก bitkub นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ